ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเช็คคอนโดนะคะที่ศาลายาไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนมาประมาณเยี่ยมเยือนหรือเยี่ยมเยือน
เยี่ยมเยือน
คือพี่อะกลับมาตั้งแต่ช่วงเมษานี่ก็คือเดือน9แล้วเดือนกันยาก็ประมาณ5 เดือนที่แบบไม่ได้ไปเช็คอะไรเลยดูของตู้เย็นว่ามีอะไรเน่าหรือเปล่าเพราะจำได้ว่ามีไข่เนี่ยคือกำลังจะเปิดเทอมแล้วคือพิมขึ้นปี2เทอม2แล้วใช่ปะตั้งแต่เรียนมานะก็คือเหมือนได้ไปมอแค่ครึ่งเทอมอะเทอมนึงก็ประมาณ3 เดือนครึ่งเทอมก็เดือนครึ่งใช่ไหมช่วงประมาณกุมภามีนาแค่นั้นแล้วก็กลับมาช่วงเมษาแล้วก็เรียนที่บ้านอย่างเดียวเลยจ้า โอ้โหเหยียบมิดไม้เลยไหมแม่ งง ถ่ายติดคนพี่จะโดนฟ้องไหมเนี่ย ปัญหาของการแอดฟองก็คืองัดอันนี้ไม่ขึ้น เลอะเทอะไปหมดเลย จะบอกว่า Nitro Cold Brew รสชาติเหมือนเบียร์เลยทุกคน ว่ารสชาติอะมันเหมือนกาแฟเว้ยแต่ว่า taste แบบเนื้อแล้วก็หลังจากกลืนลงไปอะมันเหมือนเบียร์ทุกคนคือมันจะซ่าๆแต่มันซ่าๆแบบไม่ใช่ซ่าโซดาแต่มันซ่าแบบขมๆนิดนึงไม่รู้อะเหมือนเบียร์สำหรับพีมอะถ้าจะกิน cold brew ใช่ไหมเป็น cold brew ปกติดีกว่าอันนี้คือเหมือนเบียร์เลยอะค่ะแต่ว่ามันนุ่มๆนะแต่ว่ามันเหมือนเบียร์ วางก็คือไปซื้อ Subway มาประเด็นคือครั้งเนี้ยพีมเปลี่ยนเมนูก่อนหน้านี้พีมเคยกินเป็น smoke chicken ไก่ลมควันมันก็จะมีรสชาตินิดนึงทีนี้ก็ลองเปลี่ยนเป็นไก่อบเว้ยมันจะเป็นแบบชิ้นอกไก่แบบเป็นแผ่นๆเลยนะไม่ได้หั่นแล้วประเด็นคือมะเขือเทศเขาหมดพอดีเว้ยคิวเราอะก็คือมะเขือเทศก็เป็นตัวดึงรสชาติใช่ปะล่ะแล้วเราเปลี่ยนเมนูเป็นไก่ปกติอะไก่อบไม่ใช่แบบไก่แบบ smoke chicken อะไรเงี้ยมันก็อาจจะจืดมากกว่าเดิมก็ไม่รู้ค่ะ let's see นะคะแล้วก็ซอสพิมก็ไม่ได้ใส่เลยด้วยเพราะว่าครั้งก่อนอะคือลองใส่ซอสมัสตาร์ดแล้วรู้สึกว่ากินแบบไม่มีซอสมันอร่อยกว่ารอบนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าจะเป็นยังไงซอสก็ไม่ใส่มะเขือเทศก็ไม่มีนะคะแม่กินไหม ลองกินกันไหม
นี่เลย อีกอันนึงเป็นสเต็กอะไรไม่รู้
ก็ใช้ได้นะไก่ไม่ได้จืดขนาดนั้นอะ
มันยังมีรสชาติอยู่
นิดๆถ้าเป็น smoke chicken มันจะมีความมันแล้วก็ความกลิ่น smoke มากกว่านี้
ค่ะ
ฆ่าเชื้อ ห้องนี้ใช่ โอ้ย โอ้ย ผ้าเช็ดตัว <laughs> แล้วประเด็นคือเราแบบตากเพื่อกันไม่ให้มันโดนเก้าอี้อันเนี้ย
นกมาทำรัง
เห็นรังหรือไม่
ข้างบนนะ
กลัว โอ้
ปทุมก็มีไง
What แม่แล้วมันมีนกอยู่ไหมอะนี่ไง
นู่นไง
แหมเฮ้ยแล้วประเด็นคือแก้วน้ำพี่มันคืออะไรทำไมวางไว้อย่างนี้โอเคยังอยู่ครบซอสมะเขือเทศน่าจะละลายแล้วมั้งนะไอ้ตรงนี้มีอะไรอีก เฮ้ยมีน้ำมันมะกอกสเปรย์ด้วยนู่น เฮ้ยน้ำก็ยังมีอยู่เยอะเลย โอ้ยมีขนมเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งด้วยประเด็น ไข่มีอุ้ยแม่กราโนล่ามาเต็มเลย โอ้ทุกคนอันนี้อร่อยมันเหมือนนูเทลล่าเว้ยแต่ว่าเขาใช้สตีเวียแทน นี่คือเหมือนคนไม่ใส่กางเกงปะพาม <laughs> palette ตายังอยู่นี่มีอะไรอีก นี่ไม่ได้เอากลับโทนเนอร์ที่ดัดผมและได้ของฉัน นี่ไงเครื่องคิดเลขเราไม่ได้เอากลับเทอมที่ผ่านมาใช่ไหมที่เรียน account บัญชีแต่ว่าดีที่ว่าเครื่องคิดเลขมันไม่ต้องใช้ที่เป็นแบบพวกวิทยาศาสตร์อะคือมันแค่ใช้เครื่องคิดเลขในโทรศัพท์มันก็ได้ มีอะไรอีกมีอะไรอีกเช็คเผื่อของต้องใช้เทอมต่อไป อุ้ยที่ใส่ iPad ซองใส่ iPad คำศัพท์ Spanish แม่เราเอาซองใส่ iPad กลับดีปะแต่ว่าไม่ได้ใช้ทำอะไรอะพิมจำได้ว่ามีที่ตั้งโทรศัพท์อยู่นะ นี่ไง เอากลับดีหรือไม่ เหมือนมีหยักใยแบบ โอ้เล่มนี้ค่ะยังอ่านไม่จบเลย เป็นภาค2 after ในเรื่องมัน พระเอก toxic มากจ้ะ ถ่ายรูปเลยค่ะ เพราะว่าแสงดีมาก
Breathe out. It doesn't matter anyway. Breathe in. It's about
น่ารักไหม เขียวๆเหลืองๆ
Take it slow, watch the road.
ฝนกำลังจะตกอะมืดมาก
End of the day. You got me in the go.
How long has it been? Feels like forever, noticing.
ลืมใส่สลับ ชาเขียวนะคะ ไปชงมาก็คือใช้นมโอแล้วก็นมอัลมอนด์อย่างละครึ่งเนาะเป็น 70 ml กับ 70 ml รวมกันเป็น 140 ml นะคะแล้วก็แบบชาเขียวก็ไม่ได้ตวงอะสัดส่วนน้ำเปล่ากับผงชาเขียวไม่ได้ตวงก็คือ คิดจากใครใส่เท่าไรใส่บางทีก็จะทำงานนิดนึงเป็นงานที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมหาลัย แต่ก็คือเกี่ยวกับมหาลัย แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับด้านวิชาการเนาะก็ อ่ะโอเค เดี๋ยวได้คือชาเขียวอร่อย ตอนแรกลืมใส่ไซรัปใช่ไหมกินปุ๊บขมปิ๊ดเลยอะคือเหมือนกับว่าพิมว่าชาเขียวอะนี่คือแบบกำลังเคี่ยๆอะไรไม่รู้ออกอยู่กิ่ว พี่รู้สึกว่ามันไม่อร่อยเวลาเหมือนไปร้านอะร้านที่เขาชงดีๆอะพี่เห็นทางชาเขียวเขาจะมีที่บดๆที่แบบเป็นคล้ายที่นวดหัว มาบดๆเพราะว่าผงมันอะไม่ละลายใช่ไหมนี่คือใช้แบบเครื่องตีฟองนมมาปั่นๆคือพี่ไม่รู้ว่าเครื่องตีฟองนมอะมันต้องปั่นชาเขียวให้ละลายกับน้ำอะต้องใช้เวลานานกว่านั้นหรือว่าจริงๆแล้วอะเครื่องตีฟองนมอะมันทำได้ไม่ดีเท่าไอตัวบดๆชาเขียวเองทุกคนเก็ตปะที่มันอร่อยเพราะอะไรวะเพราะพี่ใส่ไซรัป ทุกคนพิมกะว่าพิมจะไม่กินชาเขียวอันนี้แหละกินได้ไม่ถึงครึ่งเลยคือพิมจะบอกว่าพิมน่าจะใส่ไซรัปเยอะเกินอะพอตอนกินอะมันอร่อยเว้ยแต่คือพิมมาสังเกตว่าตัวเองอะถ้ากินแบบพวกยาหวานหรือพวกสารให้ความหวานที่แบบในปริมาณที่มันเยอะเกินอะมันเวียนหัวเว้ยแล้วมันคลื่นไส้อะนี่คือแบบอาการรู้สึกแล้วอะเราบีบไซรัปซะเยอะเลยแต่คือถ้าเราไม่บีบเยอะมันก็ขมชาเขียวเพราะว่าเราทำไม่อร่อยเองเราก็เลยต้องพึ่งพาความอร่อยจากไซรัปเศร้าอะกินน้ำเปล่าแทนก็ได้
In the air. Take it slow, watch the road, stop driving myself insane. The end of the day.